สวัสดีครับ การใช้ภาษาอังกฤษวันนี้นะครับนำมาทบทวนกันถึงเรื่องของ 2 ประโยคที่เคยพูดไป 2 คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งในเรื่องของการใช้คำว่า not only but also และการใช้คำว่า both กับ and นะครับ จากตัวอย่างประโยคเดิมที่บอกว่า Jenny is not only pretty but also clever ประโยคนี้นะครับก็สามารถจะทำให้เป็นประโยคที่พูดง่ายๆได้ เช่นบอกว่า Jenny is pretty and clever โดยการใช้คำว่า and เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ หรืออีกประโยคนึงที่บอกว่า both and นะครับ เช่นบอกว่า both Lisa and Tom are excited about the new amusement park in town ก็อาจจะใช้คำว่า Lisa and Tom are excited about the new amusement park in town นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วทั้งสองประโยคสามารถจะใช้คำว่า and เชื่อมได้ครับ เพียงแต่ถ้าเราสามารถจะหาคำอื่นแทนได้ โดยมีความซับซ้อนมากขึ้น ทำให้คนฟังเข้าใจมากขึ้น ผู้ฟังก็จะสามารถรับรู้ได้ว่าเราสามารถใช้ภาษาอังกฤษแบบมืออาชีพมากขึ้นด้วยนะครับ อีกครั้งนะครับ not only but also both and สวัสดีครับ